ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 21 แล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ เจ๊วานะคะ อยากไปหาน้องมิมีค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวโชคลาภตัวไหนเนาะ ค่ะ มื้อนี้เจ๊วาสิไปหาคุณลูกนะคะ คุณลูกของมิมี่นะคะ อยู่อำเภอสมเด็จเฮานี่แหละค่ะ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวดีแล้ว เพิ่นว่าคุณแม่ได้แล้วแหละ แต่จะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้นะ เพิ่นว่านะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณลูกกันนะคะ คุณน้องมิมีนะคะ ค่ะ มื้อนี้ล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊วาไปนะคะ ค่ะ
ค่ะ
น้องมิมี่แล้วเด้อค่ะ ย่างลงไป
ฮอดบ้านน้องมิมี่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊วาจะลงไปนะ คุณลูกกำลังอาจจะเตรียมตัวเอ็ดหั้นเอ็ดนี่นี่แหละ ผู้เดียวเพิ่นยังเช้าอยู่เนาะ มันจักโมงแล้ววะ เนี่ย กำลังสิ 2 โมงกว่าๆ หนึ่ง มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นนะ บ่ว่าลูกของน้องมิมี่จะเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เจ๊วา 2 โมงกว่าๆ นะคะ มาหาคุณลูกวะ
กำลังกินอย่างวันเพิ่น
เออ แม่แอบอยู่ แม่แอบดูข้างหลัง คิดอะไรเนาะแม่ว่า
เอาไอ้พ่อเพิ่นมาบอกมื้อเช้านี้ว่าควายตกท่อว่าซั่น
อ๋อ คิดกับควายพ่อเหรอลูก
ควาย
เป็นจั่งใดควายน่ะ
ก็เลย เอ้า สิไปให้ผู้ใดมาซอยเนาะ
เออ เออ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวก็เลยบอกให้พ่อไปจัดการเอา
เอา
เพราะหนูเปิดร้านทำอะไรไม่ได้หนูก็ซอยอะไรเต้าไง
เออ มันตกแบบไหนล่ะลูก
มันเป็นสางอะแม่
อุ้ย
แต่บ่รู้ว่าเอาหน้าลงหรือว่าหลังลง ถ้าหลังลงก็คือ ก็ยังมีรอดได้ แต่ว่าหั่นเอาหน้าลงก็คือปานพูดโลด ไปล่ามใส่ว่าไปล่าม ไปล่ามของเขา ตกคอเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่ะ ก็มาดูนะว่าคุณลูกจะให้ตัวเด่นตัวดังตัวไหนนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ เจ๊วามาฮอดร้านคุณลูกแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีของแบบของหวานนะคะ น่าทานมากเลย โอ้ย คุณเจต คุณเจตดูสิคะ
ทำไม่เยอะ เน้นปริมาณ
ก็ดีดีลูกเราเสริมร้านเราด้วย น่าทานมากเลยนะคะ
ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว ผลไม้ก็จะลด
แม่น
หนูก็จะทำอย่างเงี้ยทุกปีแหละ
แล้วลูก อ๋อ
ถ้าผักก็จะขึ้นน้ำเต้าหู้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผักผลไม้ไม่มีก็จะขึ้นข้าวมันไก่ ก็จะผลัดเปลี่ยนไป
แม่มาเอาน้ำกล้วยนะ
ปีนึงขายอยู่สามอย่าง
ค่ะ ของลูก
นี่นะ
เออ เป็นหมดทุกคนนะลูกเนาะ
เป็นหนี้เยอะเหมือนกันนะ หลักแสนนะ อายุแค่นี้
น้อยน้อย แม่ว่าน้อยมากเลย
ได้ เราเป็นมาแล้ว เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน หาหนทางที่จะหาหนี้ให้มันได้
ใช่ลูก
ถ้าเราบ่อยู่กับปัจจุบันแล้วเราสิหาเงินก้อนไหนไปคืนเขา จะมาคิดย้อนหลังบ่ได้
ใช่
มันย้อนเวลาไม่ได้
เออ
คิดก้าวหน้าวันนี้ฉันจะทำอะไรพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไร
ใช่ลูก
คิดสำรองหมดเลย
แม่
เหมือนที่หนูยืนอยู่เมื่อกี้แหละ
ก็หนูแม่ก็เป็นเหมือนหนูแหละคิดโน่นนี่นั่น
คิดแล้วก็เพลินคิดโน่นนี่นั่น
ค่ะ
จะขายข้าวมันไก่คือเก่ามันจะ work บ่นอนู่นนี่นั่น
คิดใช่ไหม
คิดเพื่อเพราะทุกอย่างในการลงทุนมันก็ต้องใช้เงินจำนวน
เมื่อกี้นี้แม่ไปเอาของที่กทมบอกว่าเจ๊ปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะเอาทำไมนะก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราไม่ได้เปิดเต็มวันเหมือนแต่ก่อนแล้วเขาบอกเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีปัญหาเหมือนเราเหมือนกันลูก
ขนาดเขาบริษัทนะ
ขนาดเขาบริษัทใหญ่โตแล้วช่วงนี้เจ๊ก็ไม่อยู่ด้วยไปที่กรุงปักกิ่งแล้ววะซัน
คือเหมือนแบบ เสาร์อาทิตย์มันจะกลายเป็นแบบเหมือนตัดเงินเดือนพนักงานไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ลูก
จะได้ประหยัดไปต้อง 600
แล้วก็ไม่มีโอนะเขาบอก
ใช่600แล้วกี่คนล่ะ
แม่ต้องคิดบอกว่าก็ไม่ใช่เป็นแต่แค่เราที่เจอไอเนี่ย
และยิ่งมาเจอม็อบแบบนี้พร้อมจบเลยค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจอะไรหลายๆอย่างกำลังจะดีขึ้นแต่กลายเป็นแบบ ชะลอ บ่ปลื้มม็อบเลยอ่ะ
เนาะ
ก็ไม่ได้ว่าชอบประยุทธ์หรือว่าเกลียดใครนะแต่คือคุณไม่น่าทำอย่างนั้น
ค่ะ
แต่เห็นกันอยู่ว่าเสือแดงเสือเหลืองตะกี้มันเป็นยังไง
ใช่
เอาเฉพาะโควิดเนี่ยก็เอาโตบ่รอดแล้ว
แน่นลูก
เราจะมาพากันสร้างกระแสกันทำไมเข้าใจกลายเป็นธุรกิจอืดเฟืดไปเบิดตอนเนี้ย
เนาะ แม่
คือเขาจะอนุมัติก็ไม่ได้
ใช่ลูก
การจะทำธุรกิจอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยหนูจะกู้เงินก็บ่ได้ก็ต้องรอ
นี่เหมือนกัน
กลายเป็นทุกอย่าง หยุดทุกอย่างเลยกลายเป็นโอ๊ย
แม่
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อ
<laughs> ปากกาแรก
มันจะได้ไม่ต้องอั้น
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นหวยสถิติ
ค่ะ
สถิติงวดที่แล้วถามว่าให้อะไรให้21กับ61
ค่ะ
แต่ไม่ได้ขึ้นให้เพราะว่าไม่ชอบ6
อ๋อหนูไม่ชอบใช่ไหม
ก็6 ไม่มาจริงๆ
อืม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 
แต่ 1มาก็ช่างมันเถอะหนูบอกแล้วว่ามันไม่เข้า
อืมอืม เออ
มันเข้าหวยมันเข้าหวยอั้นหมดเลย
แต่หนูว่าหนึ่งมานะงวดก่อนนะ หนึ่งเข้าจริงๆเลยนะ
งวดเนี้ย หนูมันจะเด่นให้หนูจะเด่นให้ก่อนก็คือ6กับ7
อ๋อหกกับเจ็ด
แต่6ก็ไม่ได้ทิ้งแต่ก็ยังไม่ขึ้น
ค่ะ อ๋อ
แต่เด่นก็คือให้ไป1ให้ไป7ก่อน
ค่ะ
เนี่ยก็คือเลขความฝัน ความฝันจะมี17กับ07
ค่ะ ค่ะ
19 09
อืม
ง่ายๆเลย
ค่ะ
หรือคุณไม่ชอบ1กับ7คุณก็เอาเป็น7กับ9ก็ได้แล้วแต่คุณ
อืม
ในตารางเนี้ย
ค่ะค่ะ
1 7 9 0
อืม
โยง0ใส่ตัวไหนก็ได้
อืมที่คุณชอบ
ถ้าคุณชอบ
อืม
สถิติงวดนี้จะมี57 67 78 79หวยเรียง
อ๋อฟังนะคะท่านผู้ชม <coughs> อย่างที่คุณลูกพูดนะคะ ชอบตัวไหนก็จับโยงได้นะคะ
อันนี้คือความฝันทั้งนั้นนะคะ
ความฝันนะคะ
และตีให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะอ๋อตีออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเฟซก็ขึ้นแล้ว
แม่เห็นอยู่
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
ค่ะค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็คือถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ได้ก็เอาอย่างละใบไปก่อน
ค่ะ หมายถึงตัวฝัน
17กับ07
อ๋อค่ะค่ะ
1990เอาไปใต้ดินก็ได้ มันน่าสิบ่มีดอกรักเก่านะ
<laughs> เมื่อกี้นี้ไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้นี้แม่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
หนูบอกแล้วไงว่าหนูเล่นไม่เยอะเพราะว่าหนูบอกแล้วว่ามันจะเข้าหวยอั้น
เออ แล้วลูก อืม
ถ้ามันไม่เกรงใจเราจริงๆมันเข้า58กับ13แล้วนะ
เมื่อกี้นี่นะ
มันแค่แยกคู่แยกหางให้เฉยๆนั่นน่ะ
อืมก็ผิดแค่แต้มเดียวได้เหรือลูกเมื่อกี้
ก็แต้มเดียวแต่ก็ตีซะแล้วมันไม่เข้าเพราะว่าเราตัดทิ้งไปแล้วไง
ก็ไม่เยอะนะ อ๋อ
เราเอาแต่ตัวความฝันก็คือฝันว่าจูบกับฝันว่า
อ๋อ
นั่งใต้ต้นไม้ไงนั่งใต้ต้นไม้ก็จะตีได้แค่91 92 93
อืม
ก็เลย 92ไม่ชอบ93ไม่ออกแล้วก็เลยตัดแค่91 91กับ78 78เป็นเลขที่เราตีเอง
อืม
ก็บอกแล้ว8ก็ต้องมาก็มา
ใช่มาจริง
แต่ยังดีที่มันไม่มา82ถ้าหนูนั่งตีกับ FC อยู่
ๆใช่
มีมี่จูบ2คนน่าจะเป็นจูบ82ไหม โอ้มันต้องเป็น8อยู่แล้วแต่จูบอ่ะมันเป็น3หรอแต่คนบอกว่าอุ้ยจูบมันเป็น3นะมิมี่มันเป็นโครงปาก3หวยออกมันก็ตีได้ไงก็เลยบอก
ใช่ใช่ เนาะ เออ ใช่ลูกเออ
แต่สำหรับหนูถ้าตีในตำราก็คือจูบมันเป็น7
วันนั้นเราเพิ่มอะไรเข้าไปเป็นเป็ดนะลุงเนาะที่เราคุยกันนะแม่เออ
ใช่จูบก็คือเป็น7อยู่แล้ว
เออ
7น่ะ7คือจูบ
อืม
แต่ปากยังไงก็ต้องเป็น8
ใช่ใช่
คือจะเอาปากไปโดนอะไรแล้วก็ตีกับสิ่งนั้นเอาก็เหมือนจับเนี่ยจับเป็น 7
เนาะ อืม ใช่ใช่
ก็คือตีตามตัวอักษรอันนี้เหมือน
เกือบ 82ไหมล่ะเมื่อกี้นี้
อันนี้ก็ ไม่ถึงหนูแค่ 2,000 กว่าบาท
ไม่ถึงใช่ไหม
2,200
อ๋อ
หนูบอกแล้วว่าหวยงวดนี้หนูจะเล่นแค่91กับ78แค่นี้
ค่ะ
คือเข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วไปเพราะมันจะเข้าหวยล็อก
อืมแต่ก็ว่าหนูเอาน้อยนะงวดเนี้ย
หนูบอกเลยว่าหนูไม่เล่นหนูบอกแล้วหนูไม่เล่น
อ๋อ งวดนี้บอก
หนูชอบหลักหนึ่งเห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วหนูชอบ
นะ มาจริงๆนะลูกหนึ่งเนี่ย
หนึ่งแบบ
โอ้ยสุดยอดเลยหนึ่งนะ
มันไม่มีสำนักไหนให้เลยนะหลักหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีแต่8 6 6 9 8 9หนูบอกเลยว่าหนูไม่ให้เหมือนใครหนูชอบหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งอยู่แล้วเนาะอืม
หนึ่งหนึ่ง 15แล้ว8ก็8มาถ้าใครเล่นเลข
ค่ะ เอางวดนี้ล่ะชอบนะ
งวดเนี้ยเอาจริงๆเลยนะ
หนูชอบนะ
ชอบจริงๆเลยก็คือ71กับ07 1ยังมาอยู่นะ
หรอ
หนูว่า1มันต้องมาอยู่
งวดนี้เหรอลูกอ๋อแต่หนูชอบจริง
หนูว่ามันก็คงจะมันจะอยู่แค่ไม่กี่แต้ม
ๆอื
จากตัวเดิม
ม
คือหวยช่วงเนี้ย หนูบอกเลยมันจะเป็นหวยช่วงที่มันเป็นตัวเลขต่ำ แต่อย่าทิ้งเลขพศนะคะ
อย่านะคะ
จะปีใหม่แล้วนะคะมันจะชอบออกก่อนเพราะมันจะชอบออกก่อนนะช่วงวันที่ 1กับ16เนี่ย63เนี่ย63กับ64เนี่ยห้ามทิ้งนะ
อ๋อ
ถ้าใครซื้อใต้ดินได้ก็5
63 64
บาท พอเอาแบบได้ลุ้น
อืม ค่ะค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกปีนะ
อ๋อ
แล้วมันจะขึ้นพศใหม่ 25 25 25อะไรอ่ะ 256 2563บอก
ใช่ 63
ปีหน้า 664 63 64ใช
63กับ 64ใช่ไหมลูก
่ ซื้อเผื่อซื้อขึ้นซื้อลง
เออ
อาจจะเป็น59ก็ได้59ก็ยังก็ไม่แน่อีกนะ
เออ
อาจจะถอยไปปีนึง หวยมันจะอยู่แค่นี้แหละมันไม่ได้ไปไหนหรอก
เดี๋ยวนี้มัน 63แล้วไง63แล้วนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวมันออก62 63มันก็มีสิทธิ์เนาะลูกเนาะ
ใช่ มีสิทธิ์ค่ะ
ใช่ใช่บางทีมันก็ถอยอันเก่า
เพราะหวยมันไม่ได้ไปไหนเลย หวยมันไม่ได้ไปไหนเลย หวยมันอยู่แค่นี้
เออ
แต่เราจะเอาตรงไหนให้มันเป็นแค่นั้นเอง
ค่ะลูก
ที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับความฝันด้วยนะบางทีอ่ะ
อืม
แต่เมื่อคืนอ่ะ
เป็นไง
หนูเอาหวยอันนี้ไปเล่นฮานอย
หวยอะไร
17กับ07
เข้าไหมล่ะลูก
ได้
นั่น อ๋อ
ออกกัน
ทุกครั้งเลยที่หนูเป็น
คือฝันก็คือฝันว่าเราหวยออกตัวนี้ แต่เราไม่ได้ซื้อในฝันอะ
เออ ค่ะ อืม
ได้ค่ะ ก็คือก็เลยมานั่งตีอ่ะ17กับ07
ค่ะ
ก็เลยซื้อ
ค่ะ
20หวยฮานอย
อืม ได้แล้วเนาะ
น้อยน้อยน้อยมากที่จะเล่น
เข้าเป๊ะ
แต่คือเมื่อคืนไม่ได้บอก
อ่า
FC
ค่ะ
เพราะว่ามัน
เล่นด้วยตัวเอง
เล่นด้วยตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นด้วย
อ๋อ ค่ะ
กลับมาจากในเมืองไปซื้อของซื้ออันนู้นนี่นั่นมาก็กลับมาก็
อ๋อ
ไปแวะตลาดตลาดเขาก็ชวน
ค่ะ
ได้ไหมได้ไหม เพราะว่าหนูก็บอกเขาถูกประจำเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะ
ค่ะ
บอกตัวเดียว60
เหรอ
ก็เข้า แต่เขาไม่ได้ซื้อ
อ่า ค่ะ
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น
อืม
เพราะว่า มันกลัวมันติดอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ฝันจริงๆจะไม่เล่น
อ๋อเหรอลูก
แต่ FC บางทีก็ได้ด้วยเหมือนกันถ้าหนูลง
เออ
ช่วง93เมื่อกี้ตัวเดียวโดดๆ
หนูต้องบอกเขาด้วยเด้อ
สาวเนี้ยคือบ้านกันไปไซก็นอนมัน
ค่ะ <laughs> วันนี้มาส่งตายายค่ะท่านผู้ชมคะเจ้าว่านะคะก็มาหาคุณลูกเขาแหละเด้อค่ะพี่น้อง คุณลูกเพิ่นให้ตัวใดกะเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อคุณลูกเพิ่นก็ให้ซ้ำนี้เนาะ ค่ะ เป็นเลขฝันของคุณลูกนะคะคุณลูกมิมี่เรานะคะก็ให้มาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแบบจะคิดเป็นตัวไหนนะคะ ค่ะน้องเพิ่นก็บอกนะคะถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชม ค่ะตัวเด่นๆก็ได้มาแล้วนะคะ
สะสม ทำไมวันนี้เข้าโรงเรียนช้าจังเลย
ค่ะเจ้าว่ามาทีหลังมู่นะคะ
ช้าทุกวัน
ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องเจ้วา
เขากันเองเด้อกินนกเดียว
channel นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ มิมี่แม่จะไปแล้วนะลูก
จ้าเดี๋ยวเอาน้องโชคด้วย
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาหน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไหนคุณลูกเราเห็น